สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องเฮาลงมาทงหน้าจ้ะ มาให้อาหารปลา พามาอัปเดตปลาที่ปล่อยไว้กับพ่อใหญ่ใส่น้ำพี่น้อง มากับน้องเตมื้อนี้ สวัสดีท่านผู้ชมนะลูก
สวัสดีครับ
จ้ะได้อาหารปลา เม็ดยังใส่เม็ดเม็ดน้อยหรือเม็ดกลางก็ลูกนะ
มีหน่อยเลย
เม็ดน้อยอยู่ มาเบิ่งโตปลาพี่น้องว่ามันใหญ่ขึ้นบ่ มันได้ยินเสียงคนมามันก็ลอยมาหาแซวๆอยู่แต่
วานได้บ่
บ้านเลยเบิ่งละลูก โตมันเป็นจังไดใหญ่ขึ้นบ่
มันลอยไปฟังพุ่นน่ะ
แต่ว่าเห็นบ่อนอยู่พี่น้อง
พุ่นน่ะ
ใส่ละโตมันเห็นบ่ล่ะ
น้ำบ่ใสคือแต่ก่อน
น้ำมันขุ่นเนาะ น้ำบกลงแล้วพี่น้อง ใส่เอ้ยตัวปลา เออนี่ปลาตัวเป็นสีนั่นก็ย่างอยู่ตัวละนั้นพี่น้อง
ยังอยู่
อืม ช่วงน้ำมาหลายๆว่าหันน้ำมันใสเนาะ
แม่น
เป็นน้ำน้ำใสพอจักพี่น้องตะปลามันเลยบ่ใหญ่
พ่ออันนั้นที่ขี้ไก่ลงสอบหนึ่ง
อืม
ผิวผู้มี
พอใหญ่ใส่เราก็เลยเอาขี้ไก่มาลงล่องเบิงบ่มีขี้งัวนะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็ลอยไปทางนั้น ฝนเศร้าตกเลยก็แห้งแล้งแล้วพี่น้องเป็นหนาแล้งไปได้ละบ่แม่นหนาหนาวดอก ร้อนแห้ง
ฮ้อนอ้าว
เออ
แดดกำลังบดได้นี่
แม่น มื้อนี้วันที่
เท่าใดยี่สิบบ่
ถ่ายทำวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ อากาศอุณหภูมิ เบิ่งในโทรศัพท์วังหันนี่สามสิบสององศาสามสิบสามองศาแหละ บ้านเก้าขาม นี่ลอยมาอยู่ตัวละลูก บานไปทั่วเลย
พี่
ใหญ่ขึ้นน้อยเดียวพี่น้อง บ่ใหญ่แห้ง เห็นปลาคออยู่ ปลาธรรมศาสตร์หลายหลาย โอ้ปลาเป็นสีมันมีสองตัวนะ ปลาทับทิมบ่เตะแม่นว่าปลาเป็นสี
บ่ปลาอัน
ปลาตะเพียนบ่ ปลาใน
ปลานิล
ปลาในปลาใน <laughs> ปลานิลปลาในปลาตะเพียน
เราได้ซื้อมาอยู่บ่ปลาไหน
เพิ่นแถมมานำ โอ้พี่น้องเฮาบ่เห็นดอกเห็นตั้งแต่มันบ่อนนั่นล่ะนี่น้ำมันขุ่นจ้ะช่วงก่อนนี่น้ำใสแนมเห็นอยู่ฝนทางฝนทางสะพานทางฝนยังลอยดีอยู่ไปเบิ่งทางฝนต่อพี่น้องที่บ้านให้ไปทั่วๆนั่นล่ะจ้ะพ่อใหญ่ใส่แล้วก็มาหดสวนซุมื้อเด้อพี่น้องเดียวนี้มันร้อนมันแห้งหลายมื้อนี้หดฝ่ายนี่มื้ออื่นก็หดฝ่ายนั่นต้องลงมาซุมื้อจ้ะมีบ่อนแน่บ่ละลูกทางน่ะ
ขึ้นอยู่มันได้ยินเสียง
ก็โดนๆก็จั่งค่อยได้ให้อาหารเทื่อหนึ่งบ่ได้มาให้ซุมื้อจ้ะให้เพิ่นหากินธรรมชาตินำ
ทั้งปีก็มีอีกอยู่บ่จัก
ว่านให้ทั่วเลยพอวะทุกช่องทุกช่อง
มันได้ยินเสียงมันสิมาเด้
เขาก็สุกเต็มเลยพี่น้องเขาเหี้ยเขาเหือความเลิกกะลางหม้องก็เมตรกว่าพี่น้องมันบ่เสมอดอกเพราะว่าเราจกขึ้นมาถมหม้องเราปลูกบักพร้าวพาพี่น้องเราไต่กัวก่อนบักหอยก็มีอยู่ตัวละนี่บักหอยเชอรี่ไหมลูก
เอามาถิ่มไว้
บ่
จับมาแต่งานหน้าเด้นั่น
โอ้
พี่ตัวใหญ่ๆมันก็ยังยังอยู่พี่
เออให้มันออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่ล่ะออกไข่หากินยากปีนี้บักหอยก็ได้
มันบ่มีจักตัวได้อยู่นี่เอามาปล่อยไว้ในคลอง
เขาแล้วแล้วพอดีลูกก็สิเปิดเทอมทำหน้าที่เรียนหนังสือต่อ <laughs> ลูกสาวน่ะเปิดเทอมมื้อใดก็ลูก
วันที่ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม พอว่าให้ไปว่านอยู่สระน้ำแม่นบ่
ว่านอยู่สระนำ
เออ
มีแต่ปลาธรรมชาติอยู่สระ
อืม
เห็นปลาพวกปลาเข็งปลาขาวมันขึ้นมา
โอ้ทางนี้บ่อนหลายพี่น้อง
อันนี้อยู่
ผักบุ้งก็งามงาม
มันกินอยู่บ่ล่ะ
กินอยู่
มันกินหน่อยๆบ่
เบิดบ่ทางนั้นแต่ว่ามันได้ยินเสียงคนมาเนี่ยมันสิลอยมาเป็นฝูงเป็นฝูงเลย
จน
เออเด็กเห็นแล้วบัดนี้แดดออกพี่น้องตัวปลาปลาซิวก็หลายฟังเสียงปลาบ่อนก็ม่วนแหละ ฮอดปีใหม่มันสิใหญ่ให้เฮากินบ่ล่ะลูกนี่
จักเดี๋ยวท่าเบิ่งก่อน
ถ้าเบิ่งก่อน
สิใหญ่ส่ำฝ่ามือบ่บุนี่ มันช้าแรงเราเอาลงได้
แต่ว่าเฮามาปล่อยมันตัวน้อยแห้งเนาะ
เดือนกว่าแล้วบ่แม่นบ่
อุ้ยโดนละไดว่าแม่นสองเดือนละบ่
บ่
ตั้งแต่พ่อแม่ถ่ายคลิปพ่อมานั่งปล่อยอยู่นี่โดนเติบเลยเนาะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่ใส่แล้วมาปล่อยเขาก็ลงเบิ่งวันที่ปลาซิวแหม
ปลาซิวหลาย
อู้หลายไปต้องซ่อนปลาซิวเป็นตะไปหมกแห้ง
ยามแล้งมันใหญ่บัดมาสอนเอา
แดดร้อนแห้งน้ำก็บกลงไว
มันเริ่มกินอันนี้
ฮะ
ตัวนี้มันบ่ขี้ฝอยนี่
โอ้เท่ากับเบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้ว
ช่วงหนึ่งนั่นได้กินเท่าพี่น้องเอาเดี๋ยวคลิปนี้พามาเบิ่งปลาพี่น้องตัวใหญ่ขึ้นอยู่หักใหญ่ขึ้นเล็กหน่อยแค่นั้น <laughs> บ่ใหญ่แห้ง
ใหญ่เลื่อนหมู่ก็สามสี่ตัวนี่ล่ะ
เออสงสัยเป็นปลานิ่นอีหยังล่ะปลานิ่น
ปลานิลหมัน
บ่บ่แม่นปลานิ่นบ่มันที่มันบ่ใหญ่นั่นนะลูกมันออกลูกได้นะ
ปลานิลบ่หมันนั่นมันสิใหญ่ช้าบ่ใหญ่
เออ นี่ล่ะมันสิ
แต่ปลานิลหมันนั่นมันสิใหญ่
เออปลานิ่นอีหยังล่ะพี่น้องมันมันบ่ใหญ่อ่ะนะคอมเมนต์ได้เด้อจ้ะ <laughs> ปุ่นตัวใหญ่มันบ่อนบัวอยู่ทางทางตัวที่มาปล่อยรุ่นละคือมันสิเป็นปลานิ่นใหญ่
ยังอยู่สาอยู่
อืมเอาเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้องคลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีจ้า